มาเรียนสมาธิกันเถอะนะคะ สถาบันพลังจิตตานุภาพขอเรียนเชิญ สาธุชนทุกท่านมาสะสมเสบียงบุญ ด้วยการมาเรียนสมาธิอย่างมีขั้นตอน หลักสูตรเป็นสากล เรียนเหมือนกันทั่วประเทศ ทั้งประเทศไทยและต่างประเทศ เรียกว่าเรียนสมาธิแบบไฮเทค ทำน้อยได้ผลมาก เรียนสมาธิตามแนวทางของสถาบันพลังจิตตานุภาพ โดยมีพระเดชพระคุณ ท่านเจ้าประคุณ สมเด็จพระญาณวชิโรดม พระอาจารย์หลวงพ่อ วิริยังสิรินทโร เป็นประธานผู้ก่อตั้ง สถาบันพลังจิตตานุภาพ พระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังสิรินทโร ท่านเป็นลูกศิษย์เอกของหลวงปู่มั่นภูริทัตโต พระปรมาจารย์ใหญ่ โดยได้เป็นพระผู้ดูแลอุปถากหลวงปู่มั่น ตั้งแต่วันแรกที่ได้กราบมอบตัวเป็นศิษย์จึงได้อยู่ปฏิบัติรับคำสอนธรรมที่ละเอียดลึกซึ้ง และดูตัวอย่างการปฏิบัติของหลวงปู่มั่นอย่างใกล้ชิด เป็นเวลาถึง 4 ปี หลวงพ่อวิริยังสิรินทโร ก่อตั้งสถาบันพลังจิตตานุภาพ ตั้งแต่ปี 2540 ถึงวันนี้เป็นเวลา 27 ปี โดยเปิดรับสมัครนักศึกษาครูสมาธิทุกปี ปีละ 2 รุ่น หลักสูตรครูสมาธิของสถาบันพลังจิตตานุภาพ เปิดเรียนภาควันเสาร์วันอาทิตย์ เวลา 9 โมงเช้าถึง 4 โมงเย็น ปฐมนิเทศ และมอบตัวเป็นศิษย์พร้อมกันทั่วประเทศและต่างประเทศ หลวงพ่อวิริยังสิรินทโร ท่านได้กล่าวไว้ว่า สมบัติคือสมาธินั้นเป็นสมบัติที่ไม่มีใครมาแย่งชิงไปได้ แล้วก็เป็นสมบัติที่ล้ำค่าที่สุดสำหรับชีวิตของคนเรา มาเรียนสมาธิกันเถอะนะคะ สาธุชนคนดีทุกท่าน สมัครเรียนได้ที่สาขาใกล้บ้าน โดยสถาบันพลังจิตตานุภาพ มีสาขาอยู่ทั่วประเทศ จังหวัดหนองคายเปิดเรียนวันเสาร์วันอาทิตย์ ติดต่อสอบถามสมัครเรียนได้ที่ สถาบันพลังจิตตานุภาพสาขา 43 วัดจันทรสามัคคี อำเภอเมืองจังหวัดหนองคาย อยู่ใกล้กับสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ 1 หนองคายเวียงจันทร์ โทร 066-916-697 ขอเชิญชวนชาวจังหวัดหนองคาย และพื้นที่ใกล้เคียง มาเรียนสมาธิกันเถอะนะคะ